สวัสดีทุกคนวันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะ ช่องอังเปา and ปาป๋าวันนี้ ปาป๋า and เปาจะมาเล่น เล่นเกมอะไรคะอังเปา เกม
บันไดงูค่ะ
บันไดงูอันอันนี้เล่นยังไงอ่ะ
ก็ก็คือทอย ทอยลูกเต๋าพอมันได้สองก็ไปส่งแต่ถ้าอยู่ตรงบันไดก็ขึ้นไปถ้าอยู่ตรงหางงูก็ไหลลงมา
อ๋อหมายถึงว่าทอยทอยตามลูกเต๋าขึ้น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 ได้ได้ลูกเต๋ากี่แต้มก็ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม
อือหือ
ใครใครใครถึงหนึ่งร้อยก่อนก็ชนะนะ
นะ
ใช่
แต่ถ้าถึงแต่ถ้ามาอยู่ตรงหางงูต้องไหลลงมาตรง
อ๋อ โอเค เริ่มเลยอันนี้ อันนี้ใครจะเริ่มก่อนครับ
ป๊าป๊าเหมือนเดิม
ป๊านะป๊าป๊าจะเริ่มแล้วนะ ป๊าป๊าจะเริ่มแล้วนะเต๋า อะไร
ป๊าป๊าได้
เลขสามหนึ่งสองสามเงี้ย นี้ป๊าป๊า ก็ต้องขึ้นไปถึงเบอร์สามสิบเจ็ดเลยได้ขึ้นบันไดนะครับอ้าวจะเป่าแล้วนะ เป่าเบอร์อะไร
หก
เบอร์หก โอ้โหเจ๊เปาก็ได้ขึ้นเหมือนกัน โอ้โหป๊า
หนึ่ง
หนึ่ง มาเลขที่สามสิบแปด
สามก็มาสิบเก้า
เอานะ ใครจะถึงก่อนเนาะใครจะถึงก่อน สองก็ไปสี่นะฮะ
สี
สี่เปาถึงเลขสี่
่ หนึ่งสองสาม
สี่นะตาป้า สาม
สาม
หนึ่งสองสามโอ้โหเกือบโดนงูลงแล้วดีนะ
สอง
สอง ปานครับ ปาเกือบจะได้ครึ่งทางแล้วปายังไม่ได้เลย สี่สิบสี่โอเค ตอนนี้ป้าแซงอ่างเปาอยู่นะครับ
หนึ่ง
หนึ่ง เดี๋ยวป้าจะได้ถึงห้าสิบไหมเนาะ หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาห้าสิบแล้ว อีกครึ่งทางแล้วครึ่งทาง
หนึ่ง
โอ้จีเปาแซงแล้วเหรอ
อ่า
แซงเลยโอ้โหได้ขึ้นบันได สี่ หนึ่งสองสามสี่เอาตามมาติดๆแล้ว
สองวิ่ง
อ่าตกลงมาแล้วโดนงูนะครับโดนงูเปาโดนงูตกลงมา สอง
สองก็มาตรงนี้
ห้าสิบหกนะครับ ปลาอังเปาเท่าไหร่หก
หก
ห้าสิบเอ็ดเอาละ เอาละตามกันมาติดๆแล้ว ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โห ตกงูไหลลงมาเลยครับไหลลงมาไหลลงมา โอ้โหเซ็งเป็ดเลย โอ้โหยังไม่ได้เลยเอา
แต่ สี่ แต่แต่ถ้าหล่นมาน้อยมันก็มีโอกาสขึ้นมาตรงนี้
โอเค ห้าเอาโอ้พี่ ของป๊าป๊าต้องเริ่มใหม่แล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาโชคดี ขึ้นบันไดมาโอ้แซงอังเปาแล้วครับ โชคดี
สาม
สาม
มันจะมา
เอา
ได้ทำไง
อังเปาตกแล้ว
นะ
ป๋านะของป๋านะทีนี้นะ สาม
หนึ่ง ห้าสิบเก้า
หนึ่งสองสามเอาห้าสิบเก้าเอาเอา เปาเท่าไหร่หนึ่ง
หนึ่ง
ป๋าแล้วนะ หนึ่งหกสิบครับมาหนึ่งเอง ใครจะชนะเกมนี้
ห้า
ห้าสิบเอ็ด ปาได้ห้า
ห้าก็มาหกสิบห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบห้าแล้วนะ ปาไปหกสิบห้านะของเปาได้หกโอ้หก
หกก็จะมา
อืม ปา ปาได้ห้านะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเจ็ดสิบแล้ว ดูสิดูสิดูสิ
สาม
เจ็ดสิบกับหกสิบใครจะถึงร้อยก่อนกัน ห้าเจ็ดสิบห้า
เอ้ยมันไหล
หนึ่ง สามสี่ห้า ตกลงมาอีกแล้วตกลงมาอีกแล้ว
ไหล
ตกลงมาอีกแล้ว ห้า
ห้า
ตกลงมาอีกแล้วไม่รู้ใครจะถึงก่อนกันเนาะสี่ หนึ่งสองสามสี่โอ้โหไม่ถึงสักทีเลย
หนึ่ง
จะได้ถึงไหมเนี่ยเท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่งดูให้หน่อย หนึ่งโอ้โหห้าสิบสองอีกแล้ว
หก
เอาเปาแซงปาไปแล้ว สี่ หนึ่งสองสามสี่เอาห้าสิบหก ห้าของเปาห้า
ห้า
กับ ไหนอันแรกอยู่ที่ไหน
ก็ตอน
ก็ก็บวกห้าก็ต้องเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิ อืมเลขห้า นับเลขไม่ถูกแล้วอังเปาเนี่ย
เนี่ยหนูเห็นพี่ดู
สาม หนึ่งสองสามโอ้โหห้าสิบเก้าอยู่เลย ใครใครจะถึงเส้นชัยก่อน
เออห้า
นับไปเลยครับ
แปด
โอ้โหอังเปาถึงเส้นชัยก่อน ป๊าป๊าแน่นอนสาม หนึ่งสองสาม เอา หก
หก อุ้ย ก็เป็นแปด แปดใช่ไหม
แปดสิบแปดก็ต้องตกลงมานี่สิ
เดี๋ยว
เอาไม่ไปไหนสักที สอง
สอง อ้าวตอนแรกพี่จีลุกขึ้น
ไม่ใช่
อ๋อ
มันอยู่ตรงนี้นี่ เออ หนึ่งสอง อังเปาจับของพี่ของป๋าผิดนี่
ไม่ใช
ส่องเอา นะ นานแล้วนะเนี่ย นานแล้วเนี่ยสี่ หนึ่งสองสามสี่เอา หก
หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หก
หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาเจ็ดสิบสี่
สี
สี่
่ ดีนะไม่ได้ห้าตกแล้ว
หก หนึ่งสองสามสี่ห้า หกโอ้แปดสิบ แล้วครับ ผมกับป๊าแปดสิบแล้ว ลงมาอีกแล้ว อังเปาลงตลอด ป๊าหกนะครับ
ก็มาเจ็ดสิบ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกแปดสิบหกแล้วนะครับ
หก หกก็จะกลายเป็นนี่
ใช่แล้ว ป๊าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามแปดสิบเก้าขึ้นไปเก้าสิบเอ็ดเอาใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
หก
ห้า
ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
สี่ เดี๋ยวนะ
เกมนี้ป๊าจะต้องชนะแน่นอน เกมนี้ป๊าจะชนะแน่นอน เกมนี้ป๊าต้องชนะอังเปาแน่นอนขานะครับ หนึ่ง หนึ่งโอ้ย ตกลงมานี่แล้วโอ้ยอะไรเนี่ย
ห้า
โอ้ยเกมนี้นานมากเลย เอ้า ห้า จากหกหกสิบเอ็ดตกลงมาอีกแล้ว หกเอ้า หนึ่งสองสามสี่ เฮ้ยไม่ใช่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดสิบเอ็ด ไม่นานจังเลยเกมนี้ครับ
สาม
เดี๋ยวนะ ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าเอา โอ้เมื่อกี้ขึ้นไปเก้าสิบหกแล้วโดน สี่แต้มมาได้ทอยลูกเต๋าแต้มเดียวหล่นลงมาเลย สาม
เฮ้ยโอ้ย
หนึ่งสองสามเอาขึ้นแล้ว
ห้า อือหือมันบทมาที่เดิม
วนอีกแล้วโอ้อังเปาดูป๋าชนะแน่นอนยังไงป๋าก็ต้องชนะเกมนี้ สองพอดีครับสองพอดีเลยหนึ่งสองเย้